หนึ่งอำเภอ หนึ่งผลสำเร็จต้นแบบอำเภอเชียงแสน ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร พชเชียงแสน CLEAR+ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงแสน ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร โดยยึดหลักตามแนวทาง CLEAR+ ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงราย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาองค์กรให้มีสมรรถนะสูง โดยการบูรณาการร่วมกับการขับเคลื่อนตามแนวทาง หนึ่ง โมเดล ประกอบไปด้วย Need Engagement Networking และ Good Governance Need สำรวจความต้องการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงแสน จะมีการประชุมหารือทีมงาน เพื่อวางแผนขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชน ตามแนวทางการพัฒนาองค์กร บริหารดี ประสานงานดี องค์กรดี ควบคู่ไปกับบริบทของพื้นที่ และความต้องการของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ Engagement ขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน เปิดโอกาสให้ภาคประชาชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจ Networking เชื่อมโยงและสร้างความสัมพันธ์ สร้างเครือข่ายความร่วมมือภาคีการพัฒนา เป็นตัวกลาง เป็นนักประสานงานที่ดี ระหว่างเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนการปฏิบัติงานอย่างดีเยี่ยม Good Governance ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการและขับเคลื่อนองค์กร มีการปฏิบัติงานตามกฎหมาย ระเบียบ ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ สุจริต จิตอาสา และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ผลความสำเร็จ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงแสน ได้ยึดหลักการทำงานข้างต้น จนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมแก่องค์กรชุมชน อาทิเช่น การขับเคลื่อนศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบบ้านกุเต้า หมู่ที่สาม ตำบลโยนก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สามารถช่วยประชาชนหลายครัวเรือน ปลดหนี้ สร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างเห็นผลจริง มีการบริหารจัดการหนี้ทั้งหมด สามสิบ คน จำนวนวงเงิน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท โดยสามารถลดหนี้ไปได้ สิบเก้า คน และสามารถปลดหนี้ได้ สิบเอ็ด คน นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้มีกลุ่มอาชีพเสริม เช่น กลุ่มแหนมหมู กลุ่มถักเชือกฟอก กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มเลี้ยงปลา ให้สามารถสร้างงาน สร้างอาชีพให้คนในชุมชน โดยใช้ทุนหมุนเวียนของชุมชน ส่งเสริมการขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครบวงจร หมู่ที่สี่ ตำบลโยนก เริ่มตั้งแต่การปลูกหม่อน เลี้ยงไหม แปรรูปผ้าไหม ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เน้นการใช้เส้นไหมแท้ และย้อมด้วยสีธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันได้มีผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานมากมาย จนกลายเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหลักของอำเภอเชียงแสน สืบสานอนุรักษ์ผ้าไทย โดยการส่งเสริมให้คำแนะนำผู้ผลิตกลุ่มทอผ้าบ้านสบคำ โดยนางศรีธรรมวงศ์ ให้มีส่วนร่วมในการวางแผนและตัดสินใจในการประกวดลายผ้าพระราชทาน ลายสิริราชพัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนเกิดผลสำเร็จ มีการติดตามหนี้ค้างชำระ และมีการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ผ่านกลไกคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถลดอัตราหนี้ค้างชำระได้อย่างเป็นรูปธรรม สามารถสร้างการรับรู้ให้แก่ประชาชน
มีการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาให้เป็นต้นแบบ เพื่อสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับชุมชน โดยมีการจัดการความรู้ การวางแผน การสร้างเครือข่าย ซึ่งช่วยให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีความสามารถในการพึ่งพาตนเอง และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน
ตลอดจนส่งเสริมการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันคลิกชุมชน จนมียอดดาวน์โหลดเพิ่มขึ้น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงแสน ส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร พชเชียงแสน CLEAR+ มุ่งมั่นขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เดินหน้าพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยหัวใจของนักพัฒนาชุมชน เพราะเราเชื่อว่าประชาชนคือหัวใจของการพัฒนา